คณิตศาสตร์ ป.2 เรื่องการคูณในรูปการบวก สิงโตมีสองกลุ่ม กลุ่มละสองตัว สองกลุ่มของสอง หมายถึง2 คูณ 2 คือสองกลุ่มของสอง 2 คูณ 2 เท่ากับ2 บวก 2 เสือสามกลุ่ม กลุ่มละสองตัว สามกลุ่มของสอง หมายถึง3 คูณ 2 เท่ากับ2 บวก 2 และบวก 2 ช่วงฝึกคิดและเขียน ให้นักเรียนเขียนแสดงการคูณในรูปการบวกมา 5 ข้อนะคะ